ได้กล้องใหม่อุปกรณ์ใหม่มาครับ HOVER Air X วัน ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมชอบมากเลย เดี๋ยวเราลองโหมด follow นะครับของ HOVER Air X วัน กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมา ตอนนี้ผมเซตไปแล้วเรียบร้อย follow ก็คือเดี๋ยวมันจะตามเรามานะครับ
Close. Follow.
มา มา ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาไหมยังตามมาอยู่ไหม วิ่งเร็วแล้วเนี่ย วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก่อนที่แบตจะหมด แล้วเดี๋ยวเราเอามาดู ให้มันหมุนรอบตัวเราหน่อยดีกว่าไหม เออ หมุนรอบตัวนะ อ่ะ ดูตอนหมุนรอบตัวนะครับ
one point five meters.
อ่า ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว หนึ่งจุดห้า นี่ก็จะหมุนรอบตัวเราแบบนี้ สวยงาม ดูที่ภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ กลับมากลับมา โอเค เรียบร้อย
Custom. Dolly track.
เขามี Dolly Track ด้วยนะ Dolly Track ก็คือการที่เขามันจะนำเราไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราลองดูให้มันนำไปข้างหน้า
Standard.
เดี๋ยวเราลองดูนะครับ Dolly Track คือนำไปข้างหน้าครับ แล้วเราเดินไปข้างหน้ามันก็จะถอยหลัง อ่า ถอยหลังนะ ทางนี้ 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 ฉันจะไปทางนี้ ฉันจะไปทางนี้ ทางนั้นมันร้อน <laughs> ไม่ไหว ทางนี้ดีกว่าโล่งไปเยอะเลย แหมลองวิ่งหน่อยสิ วิ่งได้ไหม ไม่ได้ว่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งลำดีๆก่อน โอเค โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราลอง เราลองวิ่งไปข้างหน้านะ ได้เว้ย เออ อ่ะ มา กลับมา พอละ เดี๋ยวแบตหมด มันจะอยู่ได้ประมาณ มันจะบินได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีครับ เฮ้ย กลับมา <laughs> มานี่เร็ว เดี๋ยวแบตหมด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาซูมเอาท์กันนะครับ ซูมเอาท์คือมันจะบินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายแล้วก็ลงมานะ เดี๋ยวผมกดก่อน กดตรงนี้
Three meters. Zoom out.
สามเมตร hardcore ของผมคือผมจะปรับให้กล้องมันตามไปด้วยเว้ย มีสัญญาณเขียวๆแบบนี้แปลว่ามันจะ กลับมานะครับ จะลงและจะหาที่ landing เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวลอง Bird Eye View ดูนะครับ บินขึ้นไปสูงประมาณ ห้า เมตรนะครับ
Custom. Dolly track.
เดี๋ยวนะ
Follow. Bird eye.
โอเค เดี๋ยวเราลองแบบ Bird Eye นะครับ Bird Eye View ก็จะเป็นการที่ตัวโดรนเนี่ยบินขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็จะถ่ายลงมา
Five meters. Bird eye.
ห้า เมตร
Please hold the device to face the user.
เอาใหม่ เอาใหม่ อีกทีหนึ่งอ๋อ ต้องเวลาต้องให้มันเห็น
Five meters.
หน้าเราด้วย
Bird eye.
ขึ้นไปละ ขึ้นไปแล้ว อ่า ทีนี้ต้องระวังเรื่องลมด้วยนะครับ ถ้าที่ไหนลมแรงมากๆมันอาจจะบินขึ้นไม่ได้ ออกมาก่อนออกมาก่อน แบตหมดพอดีแหละผมว่า โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกัน เป็น เอ่อ Bird Eye View ครับ ขึ้นไปข้างบน ห้า เมตร แล้วก็ลงมานะครับ
สำหรับ HOVER Air X วัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือค่าตัวของมันมีสีดำแล้วก็สีขาว ใครสนใจอยากได้มุมมองการถ่ายภาพใหม่ๆ คลิปวิดีโอเด็ดๆ เอาไปลงโซเชียลนะครับ ไปจัดกันนะ HOVER Air X วัน เดี๋ยวคลิปถัดๆไปผมก็จะมีภาพมุมมองใหม่ๆแบบนี้มาโชว์เพื่อนๆเสมอแหละ โอเค ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย